สำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงท้ายคลิปนะครับทีเด็ดมวยเดือดก็มีกิจกรรมมาแจกนะครับแจกเสื้อมวยไทยครับเสื้อมวยวันครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับทีเด็ดมวยเดือดครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ครับมวยก่อนชกครับศึกมวยไทยพลังใหม่ ในช่วงที่1นะครับคู่ที่1ครับ
Music licensing reimagined.
เจ้าซันครับ เกียรติชัยวัฒน์ครับพบกับโล่ห์เงินกรวยในเมืองยิมครับ มาดูทางด้านของเจ้าซันก่อนครับ มวยขวาครับมวยเข่าเปิดเกมเตะต่อยล็อกละตีครับขวางหน้าดีครับมวยมีฮึดตลอดนะครับสำหรับเจ้าฟันนะครับ เอามาดูทางด้านของโล่ห์เงินบ้างครับเป็นมวยขวาครับจังหวะฝีมือครบเครื่องครับดักสาดแข้งโต้วงในไล่แขนแทงเข่าเหลี่ยมเชิงดีมากครับสำหรับโล่ห์เงินนะครับ ส่วนตัวนะครับคู่นี้นะผมชอบไปที่โล่ห์เงินครับกวยในเมืองยิมครับ ผมว่าโล่ห์เงินนี่มีทีเด็ดแน่นอนครับสำหรับไฟนี้นะครับมาดูคู่ที่2ของรายการนะครับสิงห์อุบลครับอ.อู๊ดอุดรครับพบกับสิทธิศักดิ์ครับส.ประสบโชคครับ
Artlist.io.
มาดูทางด้านของสิงห์อุบลก่อนเลยครับสูงยาวเข่าแหลมครับเตะขวาต่อยขวาบู๊ดุดันครับปลายแข็งแกร่งมากครับสำหรับสิงห์อุบลนะครับ เอามาดูทางด้านของสิทธิศักดิ์ครับเป็นมวยขวาครับเข่าล็อกและตีครับแข็งแกร่งครับเตะหมัดแรงๆครับ
Music licensing reimagined.
แทงเข่าปั้มตีรุนแรงมากครับปลายมั่นคงมากครับสำหรับสิทธิศักดิ์นะครับ ส่วนตัวนะครับคู่นี้นะครับผมชอบไปที่สิทธิศักดิ์ครับส.ประสบโชคนะครับมาต่อกันเลยครับคู่ที่3ของรายการนะครับดินเนื้อทองครับหมวดพงครับ191ครับพบกับเพชรนาย่าครับนาย่าปาร์ควิวครับ มาดูทางด้านของดินเนื้อทองกันเลยครับเป็นมวยเข่าครับแข้งซ้ายแรงปั้มตีแข็งแกร่งมากครับบูดุดันแข็งแกร่งแข็งแกร่งในเรื่องความแข็งแกร่งนี่ดินเนื้อทองนี่แข็งแกร่งมากเลยนะครับมีลูกฮึดครับปลายมีฮึดตลอดนะครับสำหรับดินเนื้อทองนะครับ มาดูทางด้านของเพชรนาย่ามั้งครับ
Artlist.io.
เป็นมวยซ้ายครับฝีมือครบเครื่องครับแข้งซ้ายนำครับจับตีแทง โอ้แทงแล้วคานะครับสำหรับเพชรนาย่านะครับ เป็นมวยที่แบบว่าแทงเข่าแล้วคาหน้าเลยครับบูดุดันครับขยันออกอาวุธมากครับ สำหรับเพชรนาย่านี่ก็เป็นน้องชายของแก่นพิทักษ์ครับ ปาร์ควิวขอนแก่นนะครับ ส่วนตัวนะครับคู่นี้นะครับผมชอบไปที่
Music licensing reimagined.
เพชรนาย่าครับปาร์ควิวครับ ผมว่าไฟนี้เขาน่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับสำหรับเพชรนาย่านะครับมาครับคู่สุดท้ายของรายการนะครับเป็นคู่เอกของรายการในช่วงที่1นะครับ น้ำพองน้อยครับส.สมหมายครับพบกับ ไพโรจน์ครับ ศรีสุริยันโยธินครับเอามาดูทางด้านของน้ำพองน้อยครับมวยเข่าครับแข้งขวาโต้แรงครับขวางหน้าด้านหน้าแทงแรงปลายแข็งแกร่งมีลูกเก๋าครับมีลูกฮึดตลอดนะครับสำหรับน้ำพองน้อยนะครับ เอามาดูทางด้านของไพโรจน์น้อยครับสูงยาวครับขวางหน้าดีครับเสียบแหลมครับปั้มตีแข็งแกร่งมากครับปลายมั่นคงแรงเหลือๆเลยครับสำหรับไพโรจน์นะครับ ส่วนตัวนะครับคู่นี้นะครับผมชอบไปที่
Music licensing reimagined.
น้ำพองน้อยครับส.สมหมายครับผมว่าค่ายส.สมหมายนี่น่าจะเก็บแต้มไม่ได้นะครับสำหรับไฟนี้นะครับสำหรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงท้ายคลิปนะครับทีเด็ดมวยเดือดก็มีกิจกรรมมาแจกนะครับแจกเสื้อมวยไทยครับเสื้อมวยวันครับเพียงทายผลคู่ชกนะครับคู่เอกของรายการครับระหว่างน้ำพองน้อยครับส.สมหมายครับพบกับไพโรจน์น้อยครับศรีสุริยันโยธินนะครับเลือกรับทันทีนะครับ1ตัวจากช่องทางทีเด็ดมวยเดือดนะครับทางทีเด็ดมวยเดือดก็ให้พี่ๆน้องๆหมัดมวยเลือดนักสู้นะครับได้นำไปเป็นแนวทางกันนะครับชอบคู่ไหนตีคู่ไหนคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับทางผมจะนำไปคิดไปวิเคราะห์ไปพิจารณาครับในแมตช์ในไฟต์ต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Artlist.io.